ของที่โรงเรียนก็คือการทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ไปถ่ายเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่าธีมที่ได้รับเลือกที่ที่รับมอบหมายมาใช่ไหมอ่าแล้วของเราได้เรื่องอะไรลูก อ๋อโอเคโอเคโอเค ก็คือเป็นเป็นร้านอาหารไทย แล้วเราจะต้องถ่ายทั้งหมดกี่ร้าน หรือว่าแล้วแต่เราเลย แล้วคือกำหนดไหมว่าในคลิปนั้นน่ะจะต้องกี่นาที อ่าเลยก็ได้นะลูกกดอัดเสียงไว้ก็ได้ ครูจะทำเป็นถามเราอย่างเงี้ยเราจะได้มีไอเดียว่าอ้าวแล้วสิ่งที่เราจะถ่ายเราจะถ่ายอะไรบ้างเราอยากจะรู้อะไรบ้างเราอยากจะนำเสนออะไรบ้างอะไรเงี้ยนึกออกไหม อ่ากดอัดไว้ก่อนก็ได้ลูก ครูถามก่อน พิญญาเข้าใจโจทย์ที่เขาให้หรือเปล่า เข้าใจใช่ไหม แล้วหนูคิดว่าหนูจะนำเสนอในรูปแบบไหน หนูคิดว่าใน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 การนำเสนอของหนูอะมันจะต้องมีอะไรอะไรในนั้นบ้างอะไรเงี้ยอะลองลองพูดมาลูกเออ อ่าเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างอ๋อโอเค เราก็อยากรู้เบื้องหลังเลยว่าสมมุติว่าเราไปที่ร้านเนี้ย แล้วเรา ไปชิมอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกอุ๊ย ว้าวจังเลยอร่อยอะ ไปดูเบื้องหลังกันดีกว่าแสดงว่าเราต้องการดูเบื้องหลังของการทำอาหารที่เราชอบเมนูนี้ด้วยถูกไหมอ้าวแล้วถ้าเกิดเราไปขนาดนั้นอะ แล้วไปร้านที่เราแบบโอ้โหเราเป็นเด็กด้วยอย่างเงี้ยเราจะได้ถ่ายหรือว่าร้านที่ว่าเป็นครัวของเราเองเลยอะไรเงี้ย เราคิดไหม